และนี่นะครับเพื่อนๆนะก็คือขั้นตอนการกัดด้วยกรดนะครับนะที่ช่างเก่งบอกเอาไปกัดกรดกัดกรดนะครับ นี่ช่างเก่งเรียกว่าการกัดด้วยกรดนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ว่าการลอกนะการลอกช่างเก่งจะเรียกเป็น งานลอกทองเนาะงานลอกด้วยด่างนะครับ งานลอกด้วยด่างตัวนี้งานกัดกรดนะครับ นี่นะ หลังจากที่เรากัดแล้วนะครับเนี่ยเริ่มหมดปฏิกิริยาแล้วนะเราก็จะเห็นเปลวทองแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้จะทำลายทองแดงนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มันกัดไปเรื่อยๆนะครับนะเนี่ยยังกัดอยู่นะครับยังไม่หมดนะ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชำนาญแล้วนะครับก็ สามารถทำได้เนาะเรียนรู้เคมีแล้วก็สามารถทำได้นะครับแต่เพื่อนๆยังมือใหม่อยู่นะครับควรศึกษาก่อนเนาะ กฎอันตรายนะครับเพื่อนๆนะอย่าทำตามช่างเก่งนะเห็นช่างเก่งลงคลิปแล้วไปทำตามกันนี่ งานเข้าเลยนะอันตรายนะครับนะเข้าตามาไม่ป้องกันดีๆเนี่ยถึงกับตุยเลยนะเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าดูช่างเก่งอะไรช่างเก่งพาทำช่างเก่งไม่ได้พาทำนะช่างเก่งทำให้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ นักสกัดอยู่แล้วเขาจะรู้นะเขาจะป้องกันนะครับ วิธีป้องกันนะครับใส่ถุงมือเนาะใส่ถุงมือใส่แว่นตาใส่หน้ากากกันเคมีนะครับ ใส่ชุดนะครับให้ safety ของเรานะครับนะ ทำในที่โล่งแจ้งนะครับ อย่าไปแอบทำในห้องคนเดียวนะเพื่อนนะ โดนกลิ่น เคมีเข้าไปเนี่ยหลับอยู่ในห้องเลยนะ <laughs> อย่าทำตามนะครับห้ามทำตามเนาะดู ว่าเดี๋ยวช่างเก่งมาทำให้ดูว่าโอ้ย เขาสกัดทองเขาทำอย่างนี้แหละนะครับ อ๋อช่างเก่งมันเอาไปทำอย่างนี้ไปมันไปกัดอย่างนี้ไปมันเป็นหลอมอย่างนี้แม่งเป็นทองเฉยไป ดูสนุกสนุกนะครับเพื่อนๆนะแต่อย่าไปทำตามนะ ต้องเรียนรู้เคมีก่อนนะครับไป ศึกษา ให้ครบนะครับศึกษาให้ดีนะครับเกี่ยวกับความเสี่ยงนะครับนะ มันจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสกัดออกมาเพื่อนๆต้องบำบัดน้ำเป็นด้วยนะ ต้องปรับ น้ำเคมีเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาโลหะหนักออกให้หมดนะครับก่อนที่จะปล่อยทิ้งนะทิ้งไม่ได้นะครับ ก็ต้อง เอาโลหะออกให้หมดให้เหลือแต่น้ำเปล่าๆเฉยๆนะครับแล้วน้ำเนี่ยจากกรดนะเพื่อนๆต้องเปลี่ยนให้เป็นกลางก่อนนะครับกลางก็คือค่า7เนาะ ปรับค่าความเค็มด้วยนะครับ ปรับค่าความเค็มไม่ใช่ ไปชิมดูนะ มันมีวิธีการอยู่นะสำหรับเพื่อนๆอยากจะเรียนรู้หรือว่า อยากจะ ทราบในรายละเอียดนะเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ ID นะครับมาขอรับคู่มือจากช่างเก่งได้นะครับช่างเก่งก็จะสอนให้จนสกัดทองเป็นนะครับ มารับคู่มือไปอ่านนะครับวิธีการมัน1 2 3 4 5มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็จะ ได้รับ การสอนจากช่างเก่งนะครับช่างเก่งก็จะโทรสอนบอกทุกวิธีการนะครับ นะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เก่งแล้วก็ สอนช่างเก่งได้ด้วย ช่างเก่งก็ต้องเรียนเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ไปหาอาจารย์ที่เก่งกว่านะครับไปเรียนกับอาจารย์ที่เก่งกว่านะครับแล้วก็มาสกัด เพื่อ เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับการสกัดทองไม่มีวันสิ้นสุดนะครับคนที่ทำเก่งที่สุดคือเขารับจ้างสกัดแล้วนะครับนะ พวกนั้นเขาจะ ระดับอาจารย์แล้วเนาะรู้เคมีนะครับรู้ขั้นตอนการบำบัดรู้อันตรายนะครับ ป้องกันยังไงนะครับ สกัดทองได้ทุกรูปแบบนะครับช่างเก่งก็ยังไม่ถึงขั้นที่ จะมารับงานสกัดทำเป็นอาชีพนะ ช่างเก่งก็ ทำนิดๆหน่อยๆนะครับมาบอกวิธีการเพื่อนๆว่าอ๋อก็ทำอย่างนี้แหละช่างเก่งทำ1แล้ว2ได้3ได้4ได้5แบบเนี้ย ทำอย่างนี้มันได้อย่างนี้ก็มาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะสปอนเซอร์หลักของช่างเก่งก็เป็นช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนี่แหละนะครับถ้าไม่มีเพื่อนๆดูผมก็คงไม่ทำหรอกนะ เพื่อนๆยังรับชมกันอยู่ผมก็ต้องมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับตัวนี้จากใจจริงเลยนะขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 5,000 เกือบ 6,000 ท่านแล้วนะ เกือบ 6,000 ท่านละ นะครับที่ติดตามรับชมช่างเก่งเนาะ ช่างเก่งก็จะลงวิธีการ1 2 3นะครับแต่ก็ไม่ได้ลง รายละเอียดเจาะลึกทั้งหมดนะครับนะ ถ้าเจาะลึกทั้งหมดจะอยู่ในคู่มือแล้วก็ โทรสอนเป็นรายบุคคลไปนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับในการสกัดทองคำ เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยว นี่นะครับเราก็จะเห็นเปลวทองแบบนี้คือทองคำแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสามารถกรองและไปหลอมได้เลยนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย นะครับ แต่ต้องไปผ่านกระบวนการอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้ทองเปลวมาแบบนี้แหละเรากัดแล้วนะครับ มันก็ยังเกิดการกัดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปทำให้มัน กัดแรงกว่านี้นะครับเอาโลหะออกให้หมดแล้วเราค่อยมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆเด้อ